เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ อะไรพี่
พี่บา
ทำไม
เข้าใจอะไรผิดป่ะเนี่ย
ผิดอะไรอ่ะ
มีที่ไหนว่าคนตาบอดนำคนตาดีเนี่ย เขาจะจับได้ก็ตรงนี้ละมั้ง
ก็พี่ไปอยู่ข้างหลังทำไมแล้ว
มานี่ดิถอยหลังไปแซงตอนไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
มานี่ตามมา
ฉันเคย
ตามมานี่ตามมานี่
ฉันอยู่หลัง
โอ้โห แทงฉันทำไมเนี่ย
ขอแวะแป๊บหนึ่งหายตาบอดก่อนนะแม่นะ
บอดยังไงว่าเห็นเงินไวจังเลยวะเฮ้ย
เนี่ยแบงค์ร้อยไม่ดิ้นแบงค์ม่วงก็ดี โอเคครับแม่
ของผมนะแบงค์20ก็รับนะ เหรียญนะใส่รวมๆนะ
ต้องร้องเพลงเนาะคนตาบอดคนพิการแลกเงินขอทานแลกเงิน
เดี๋ยวนี้เนี่ย ไปนั่งขออย่างเดียวเขาหาว่าเราเอาเปรียบผู้บริโภค
เดี๋ยวฉันตาบอดเป็นคนร้องเพลงแล้วกัน
ต้องร้องเพลงเสียงดีๆอ่ะไปประกวดรายการอะไรมานะโคซอง
นะ ได้เลยพี่ โกลเด้น โกลเด้นสอง
โคเดนซอง
เดี๋ยวฉันร้องนะฉันคนตาบอดฉันร้องนะ
ลอง
มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจคิดถึง
บา
อะไรอ่ะ
มึงตาบอดมึงเห็นเดือนเหรอ โอ้โหร้องเพลงเขาจับได้เปลี่ยนเพลง
ไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้
เปลี่ยนเพลง
งั้นฉันร้องใหม่นะ ตามองตาสายตาจะจ้องมองกันรู้สึกเสียการหัวใจบอกว่ารักฉันก็ไม่รักบอกว่าหลงฉันก็ไม่หลงฉัน
เอามาเลยครับมาเลยรอบนี้หลวงพ่อเหมาเนนจะเต้น
ก็ไม่ได้
โอ้โหตาบอดร้องเพลงตายอีกแล้วอ่ะ
เอ้าเพลงในหัวฉันมันมีแต่อะไรพวกเนี้ยฉันไม่รู้สิงั้นพี่ร้อง